ผู้สมัครงาน 5 แบบที่ฝ่ายบุคคลไม่อยากเรียกสัมภาษณ์มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ทำไมฝ่ายบุคคลถึงเลือกที่จะไม่เลือกน้องครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยมีคนสมัครงานเยอะครับแต่บริษัทรับได้แค่ไม่กี่คนครับเช่นสมัครงานตำแหน่งเดียวเนี่ย500 คนอย่างเงี้ยแล้วครับรับคนเดียวครับฉะนั้นฝ่ายบุคคลเนี่ยมีเวลาอ่านเรซูเม่เนี่ยแค่ไม่กี่วินาทีนะครับหรือบางทีเขาใช้ซอฟต์แวร์ในกรองเรซูเม่ครับแต่ถ้าน้องเผลอทำสิ่งต่อไปนี้เนี่ยน้องจะซวย คนประเภทแรกเนี่ยที่เขาไม่เรียกสัมภาษณ์เนี่ยคือว่าเป็นพวกชอบเปลี่ยนงานบ่อยครับ เป็นนักเดินทางสายอาชีพครับจนฝ่ายบุคคลงงครับว่าน้องเนี่ยอยากจะทำอาชีพอะไรกันแน่ครับเช่นปีแรกเนี่ยน้องจบบัญชีมาแล้วน้องทำบัญชีใช่ไหมปีถัดไปลาออกแล้วไปทำงานเป็น audit ปีที่3เนี่ยลาออกไปขายของไปเป็นเซลล์ปีที่4ก็ไปทำงานแอดมินอย่างนี้ครับฝ่ายบุคคลก็คิดในใจครับมึงผ่านไป4ปีแล้วมึงยังหาตัวเองไม่เจออีกเลยอย่างนี้ไม่ได้ครับเนื่องจากว่าประเทศไทยมันมีปัญหาเรื่องการศึกษาครับคือว่ามหาลัยเนี่ยไม่ได้สอนให้เด็กเนี่ยฝึกงานตั้งแต่ปี1ยันปี4ครับมันมีแค่บางมหาลัยเช่นปัญญาภิวัฒน์อย่างนี้ครับหรือว่าวิศวะคอมจุฬา CEDT ครับที่ให้เด็กเนี่ยค้นหาตัวเองนะครับตั้งแต่ปี1ยันปี4เด็กส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีโปรแกรมฝึกงานเนี่ยตอนปี3ปี4เนี่ยชิบหายครับเพราะน้องเนี่ยจะไม่รู้ว่าน้องชอบอาชีพอะไรกันแน่ครับมันไม่มีการฝึกงานสหกิจเนี่ยให้น้องเนี่ยค้นหาตัวเองครับแล้วพอน้องไปทำงานจริงแล้วเนี่ยน้องทำไปปีหนึ่งแล้วลาออกแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยชิบหายครับเรซูเม่พังครับน้องคนประเภทที่2เนี่ยเขาเรียกว่า job hopper ครับ job hopper คืออะไรครับคือคนที่หวังจะลาออกแล้วไปสมัครที่ใหม่เพื่อจะได้เงินเดือนเยอะขึ้นครับน้องเพราะทุกครั้งที่น้องเปลี่ยนงานเนี่ย น้องสามารถเรียกเงินเดือนเนี่ยจากฐานเงินเดือนเก่าเนี่ยเพิ่มอีก 20-30% อย่างต่ำครับเช่นที่เก่าน้องเนี่ยเงินเดือน 20,000 ใช่ไหม น้องย้ายไปที่ใหม่น้องจะได้เพิ่มอีก 4,000 ครับน้องเป็น 24,000 นะครับฉะนั้นไอ้พวกส้นตีน job hopper เนี่ยมันฉลาด <laughs> มันหวังจะเพิ่ม 4,000 เนี่ยภายในเวลาแป๊บเดียวครับน้องมันทำที่หนึ่ง3เดือนแล้วมันก็ลาออกครับแล้ววนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าน้องเนี่ยสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยแค่ที่2ที่เท่านั้นครับฝ่ายบุคคลมันไม่โง่นะครับมันดูเป็นครับน้องพวกทำงานไป3ปีแล้วทำงานไปแล้วมา10บริษัททำ4เดือนแล้วลาออกงี้ครับน้อง <laughs> มันจะเกิด pattern ที่ฝ่ายบุคคลเนี่ยจับจะแล้วเจอครับน้องมันทำให้เขาเนี่ยไม่กล้ารับน้องเข้าทำงานครับเขารับน้องเนี่ยเขา ก็จะคิดในใจว่าเดี๋ยวมึงลาออก มึงอยู่กับกู4เดือนมึงก็ลาออกไอ้ห่า กูจะรับมึงทำห่าอะไรวะแล้วคนประเภทที่3เนี่ย <laughs> เป็นสายวนลูปครับน้องสายนี้เป็นสายเปลี่ยนงานเหมือนกันครับแต่ว่า เป็นประเภทที่เปลี่ยนประเภทของงานครับเนาะไม่ทำงานประเภทเดิมครับเช่นปีแรกจบใหม่แล้วไปทำงานประจำครับปีหนึ่งแล้วก็ลาออก แล้วพอขึ้นปีที่2ลาออกไปทำงานร้านกาแฟครับ <laughs> เป็นเจ้าของร้านกาแฟอย่างนี้ครับ พอทำไป2 ปีเนี่ยแล้วปีที่4ก็ทำร้านกาแฟเจ๊งแล้วก็สมัคร กลับมาสมัครงานประจำอีกทีอย่างนี้ครับน้อง พอทำงานประจำแป๊บหนึ่งแล้วปีที่6ก็ลาออกไปขายของออนไลน์อย่างนี้ครับ แบบนี้ไม่ได้ครับฝ่ายบุคคลจะมองว่าน้องเนี่ยเป็นประเภทไม่มีหลักการครับกลัวว่าจะรับเข้ามาแล้วเดี๋ยวมึงก็ออกลาออกไปทำฟรีแลนซ์อย่างนี้ครับอย่างนี้เขาไม่เอาครับระยะเวลาที่น้องจะหาตัวเองได้เนี่ยคือ2 ปีแรกที่น้องจบมาครับเขาจะให้โอกาสน้องแค่นี้ครับถ้าน้องเปลี่ยนงานมั่วซั่วเนี่ยในปีที่3ปีที่4เนี่ยเขาจะเริ่มเห็นครับว่าน้องเนี่ยเป็นพวกจับจดครับหาตัวเองไม่เจอครับอันนู้นก็ได้อันนี้ก็ดีครับอย่างนี้ไม่ได้ครับประเภทที่4เนี่ยคือพวกเขียนเรซูเม่ห่วยครับ <laughs> พวกไม่ใส่ใจในการทำเรซูเม่ครับพวกนี้ตกรอบตั้งแต่ยังไม่เริ่มคัดเลยครับบางคนเนี่ยทำเรซูเม่แค่4บรรทัด <laughs> สั้นก็สั้นเกินไปอย่างนี้ครับอย่างนี้ไม่ได้ครับหรือทำเรซูเม่ยาวไป10หน้ากระดาษ A4 อย่างนี้ก็ไม่ไหวครับมีแต่น้ำครับไม่มีเนื้อหรือไม่ตรวจคำสะกดครับพิมพ์ผิดเพียบครับใช้ฟอนต์ไม่ professional ครับน้องฟอนต์ต่างดาวเรียงประสบการณ์ทำงานมั่ว <laughs> เรียงลำดับมั่วซั่วอย่างนี้ครับหรือใช้ grammar ผิดครับถ้าเป็นเรซูเม่ภาษาอังกฤษครับไม่เก่งอังกฤษไม่ยอมใช้ ChatGPT ให้มันตรวจ grammar ให้ครับอย่างนี้ไม่ได้ครับน้องไม่ใส่ใจครับหรือไม่มีแบบจุดเด่นอย่างนี้ครับไม่มี achievement ว่าน้องเนี่ยทำอะไรสำเร็จมาครับฝ่ายบุคคลก็จะคิดในใจครับถ้าแค่เรซูเม่เนี่ยมึงยังไม่ใส่ใจเนี่ย ถ้ากูรับมึงเข้ามาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยมึงจะใส่ใจในงานที่มึงทำด้วยหรอปะ งั้นกูก็ไม่เอามึงสิวะแล้วคนประเภทที่5ประเภทสุดท้ายคือคนที่ติดแบ็คลิสต์กับบริษัทนี้โดยไม่รู้ตัวครับคือเขาเนี่ยเคยทำพฤติกรรมบางอย่างครับที่ไม่เป็นมืออาชีพนะครับกับบริษัทที่เคยมาสมัครที่นี่ครับเช่นน้องอาจจะเซ็นสัญญาจ้างไปแล้วครับแล้วเสือกเปลี่ยนใจทีหลัง <laughs> วันถัดมายกเลิกครับโทรไปบอกว่าไม่เอาแล้วพี่แล้วไงล่ะแล้วเขาก็ต้องไปหาคนใหม่เนี่ยมาแทนน้องสิครับแล้วเขาไปปฏิเสธแคนดิเดตคนอื่นหมดแล้วครับเพราะน้องเซ็นสัญญาไปแล้วครับถ้าน้องทำตัวแบบนี้นะน้องจะติดแบ็คลิสต์กับบริษัทนี้ทันทีนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญากับใครได้คิดก่อนเซ็นนะครับอย่างนี้ไม่ได้ครับเนื่องจากกระบวนการสรรหาพนักงานคนใหม่เนี่ยมันใช้เวลาหลายเดือนนะครับตั้งแต่กองเรซูเม่เรียกสัมภาษณ์ครับน้องจนเซ็นสัญญาครับและฝ่ายบุคคลบางที่เนี่ยมันจะมีกลุ่มไลน์ครับที่แชร์ข้อมูลครับว่าแคนดิเดตคนนี้นิสัยไม่ดี <laughs> เช่นถ้าน้องทำโรงงานปลากระป๋องอย่างนี้ครับมันก็จะมีฝ่ายบุคคลที่ทำธุรกิจปลากระป๋องครับแล้วพอน้องไปสมัครงานโรงงานปลากระป๋องที่เป็น ในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยมันก็จะเมาส์กันแล้วก็ไม่รับน้องครับน้องชิบหายเลยครับและนี่แหละครับคือทั้งหมดซึ่งพี่เนี่ยมีอีบุ๊กเล่มนี้ครับน้องที่จะทำให้น้องเนี่ยสัมภาษณ์งานดีขึ้นครับสนใจสั่งซื้อหน้าช่องได้เลยครับน้องนี่ครับน้อง และนี่แหละครับคือทั้งหมดครับน้อง